ข้าวนะครับ ข้าวคาบเจ๊านะครับ ข้าวต๋ามหมอนะครับ เพราะว่าคนเป๋นโรคเบาหวาน กิ๋นอาหารแค่ลดยานะครับ วันนี้กิ๋นยานักล้ำไป ไข่นะครับ ไข่ อะโวคาโดนะครับ กับมีลาบเนื้อนมไข่นะครับ ครบสูตรนะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวเจ้าข้าวหุงนะครับ นี่สัจจะของชีวิต คนอยู่คนเดียวประจ๋ำสวนนะครับ ต้องก๋านมาใจ๊ชีวิตแบบเรียบง่าย ทำเองกิ๋นเอง ปลูกเองนะครับ ผักกาดนี่ก็ปลูกเองนะครับ <laughs> ปลูกเองกิ๋นเองนะครับ นี่บ่าถั่วก็ปลูกเองนะครับ ไข่นี่ก็ผลิตเองนะครับ เลี้ยงไก่แล้วก็ไข่มากิ๋นนะครับ กิ๋นหื้อ FC นะครับ <laughs> คนตี้ติดต๋ามนะครับ ก็ชีวิตผมนะครับ กิ๋นแบบเรียบง่าย อยู่แบบเรียบง่ายนะครับ จากตี้เกยอยู่แบบหรูหรานะครับ มีสิ้นเปลืองนะครับ สิ้นเปลืองเงินทองโดยบ่ใจ้เหตุนะครับ เฮาก็เลยปรับมาใจ๊ชีวิตแบบพอเพียง กิ๋นอยู่แบบพอเพียงนะครับ กิ๋นผักตี้เฮาปลูก ครับ มันบ่เขียวปลูกคนเดียวครับ <laughs> เขือ เนื้อนะครับ ลาบหมู ผักชี ผักสดจากสวนทั้งนั้นนะครับ อะโวคาโดนี่ก็ปลูกคนเดียวนะครับ ไข่ ไข่ก่อนเด้อ ไข่นี่ไข่เหี้ยนะครับ ไข่แล้วเอาขว้างไว้ ก็เก็บมาต้ม ง่าย แกะไข่เข้าปากบ่ใจ้แล้วนะ ไข่แก่นี้แกะยากนะครับ ข้าวลำนะครับ ถ้าบ่ฟังกำหมอนี่กิ๋นนักกว่านี้ นี่หมอบอกหื้อกิ๋นเป๋นคาบ บ่หื้อเกินวันละแปดคาบ เพราะฉะนั้นต้องกิ๋นมื้อละสามคาบครึ่ง มื้อเจ๊า มื้อแลง มื้อตอน ไข่นะครับ วิตามิน ไข่นะครับ ไข่สองฟองจะเป๋นอย่างน้อยนะครับ เพิ่มวิตามินให้กับร่างกาย พร้อมที่จะสู้กับโรคประจำตัวนะครับ เพื่อป้องกัน ตอนเนี้ยเฒ่าไป เฒ่าไปแล้วก็ร่างกายเราก็จะได้แข็งแรงยืนยาวนะครับ ทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ กิ๋นนักก็บ่ได้นะครับ มันจะล้น กิ๋นต๋ามอาหาร กิ๋นต๋ามสูตรนะครับ ร่างกายเฮาต้องก๋านอย่างพ่อง เฮาก็ต้องใส่หื้อมัน อันนั้นน้อย อันนี้น้อยนะครับ ถ้าร่างกายเฮามันล้นอย่างใดนึ่ง มันก็เส้นเลือดจะแตกนะครับ หมอว่าอั้น <laughs> ก็แล้วแม่ <laughs> ไม่กั๋วนะครับ กั๋วลูกกั๋วหลานนะครับ กั๋วอยู่กับลูกกับหลาน โดยตี้บ่ สิ่งตี้บ่ต้องก๋านนะครับ นอนรอวันต๋ายนี่บ่เอานะครับ ต้องสร้างสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ ครับ กับคลิปนี้ก็ทำเพื่อเพื่อนๆ นะครับเนาะ ผู้ที่ติดตามนะครับ เปื้อน FC เปื้อนเล่นเฟซเล่นไลน์ด้วยกั๋นนะครับ ได้นำไปใจ๊เข้านะครับ ส่วนใหญ่จะเป๋นละอ่อน เป๋นคนหนุ่มอยู่ครับ เอาไปกึ๊ดต๋อนเมื่อแก่นะครับ เอาไปกึ๊ดต๋อนเมื่อยามแก่นะครับ ต๋อนหนุ่มเฮาแข็งแรงดี บ่มีปัญหานะครับ ถ้าแก่ขึ้นมาแล้วมันจะมีปัญหาอย่างผมเนี่ยครับ ก็เลยใจ๊ชีวิตแบบบังคับตั๋วเก่ากิ๋นนะ อยากกิ๋นหยังล้ำไปก็กิ๋นบ่ได้นะครับ กิ๋นหวานก็บ่ได้ กิ๋นเก็มล้ำก็บ่ได้ กิ๋นมันก็บ่ได้นะครับ กิ๋นก็กิ๋นน้อยๆ บ่หื้อมันเกินขนาด กิ๋นข้าวนักก็บ่ได้ครับ กิ๋นก็ต้องกิ๋นข้าวเจ้านะครับ จะไปกิ๋นข้าวนึ่งก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำตาลมันเยอะนะครับ บ่ฮู้ก็ฮู้ไว้เนอะนะครับ ปี้น้อง FC นะครับ เพราะว่าผมมีประสบการณ์ผ่านมาแล้ว เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องก๋านปรับใจ๊ชีวิตนะครับ ถ้าจะทำให้มันดีขึ้น ก็ต้องเลือกกิ๋นของกิ๋นตี้มีคุณภาพนะครับ ต่อร่างกาย ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ